น้องมียาแก้ปวดไหม
ใช้เองหรือซื้อให้ใครคะ
น้องไม่เห็นเหรอ หัวพี่จะระเบิดแล้วเนี่ย
สรุปใช้เองใช่ไหมคะ
เออดิใช้เอง
แล้วมีอาการอย่างอื่นร่วมด้วยไหมคะ
ก็ปวดหัวปวดหัวเอายามาแล้วพี่จะรีบกิน
จาก1 ถึง 10ปวดประมาณเลขเท่าไหร่คะ
โอ้ยจะมาถามเลขคณิตอะไรเนี่ยไม่ได้มาสอบโอเนี่ยกูจะมาซื้อยา
แล้วมีอาการอย่างอื่นร่วมด้วยไหมคะ
ไหว้ละ ขอยาแก้ปวดจะไปละ
มีอาการอย่างอื่นร่วมด้วยไหมคะ
เมื่อกี้กูปวดหัวอย่างเดียวแต่ตอนนี้กูเวียนหัวจะอ้วกแล้วเนี่ย
เวียนหัวคลื่นไส้ มียาที่ใช้อยู่เป็นประจำไหมคะ
นี่มันร้านขายยาหรือ FBI วะเนี่ย
มีไหมคะ
ก็มีหลายเม็ดอะแดงๆดำๆมันเขาจัดให้เป็นชุดเลยต้องถามเลยจบหมอจริงปะเนี่ย
หนูจบเภสัชค่ะ
อะไรก็ช่างเถอะถามมากชิบหาย
ก็จะได้จัดยาให้ถูกไงคะ
นี่ให้ร้านปากซอยไม่ปิดนะป่านนี้ได้ยากินแล้วเนี่ย
ร้านปากซอย กินมานานแล้วหรือยังคะ
ก็กินจนซีก็เจ้าของอ่ะ
แล้วทำไมยังไม่หายคะ
ก็
แล้วมีแพ้ยาตัวไหนไหมคะ
กูไม่กินละ
หมอ ลูกหนูชัก
น้องโดนอะไรมาคะ
น้องเป็นไข้เลยซื้อยามากินเขาก็บอกว่าตัวนี้หายแต่พอกินแล้วน้องอาการไม่ดีเลย
ถามเขาได้ไหมว่ายาอะไร
หนูโทรไปเขาก็บอกไม่รู้ไม่รู้แล้วก็ตัดสายพอไปหาที่ร้านร้านเขาก็ปิดไปแล้ว
แม่เอายามาด้วยไหมคะ ไม่ได้นะคะยาตัวนี้ใช้กับเด็กไม่ได้ซื้อมาจากไหนคะเนี่ย
ที่ร้านหน้าปากซอย
พี่ พี่คะ พี่ เรียกรถพยาบาลให้หน่อยค่ะ
ค่ะ
ขอบคุณนะคะ
มาน้องมีอะไรถามพี่พี่จะตอบ
ได้เลยค่ะจากการที่หนูวิเคราะห์อาการของพี่นะคะ
ต่อไปเนี่ยเราต้องเข้าใจร้านยากันใหม่นะครับ
หนูคิดว่าพี่น่าจะปวดหัวจากความดันโลหิตสูงค่ะ
เพราะทุกคำถามที่เภสัชเขาถามเนี่ย
ยังไงเดี๋ยวหนูขอตรวจพี่นิดนึงนะคะ
มันอาจช่วยชีวิตคุณได้
แล้วความดันจะนั่งนี้เลยค่ะ
และอยากให้คุณตระหนักว่า
จากการที่นี้นะคะหนูคิดว่าพี่ควรจะไปตรวจที่โรงพยาบาลก่อนสักนิดนึง
ทุกครั้งที่จะซื้อยา ต้องซื้อกับเภสัชกรเท่านั้น